นะคะ
ต้องขออธิบายก่อนนะครับ ตอนแรกเราจะมาร้อง backing track กัน แต่ทีนี้รู้สึกว่าน่าจะทำให้มันพิเศษหน่อย ตี๋ก็เลยเอากีตาร์มาด้วย ก็เลยเป็นคอนเสิร์ตอะคูสติกนะครับ อาจจะไม่ได้ดิ้นมันกันขนาดนั้น แต่ก็หวังว่าคงประทับใจทุกคนกันนะครับ
เย้พร้อมแล้ว
ใครช่วยร้องเพลงไหนได้ก็ช่วยร้องด้วยนะครับ
งานขอเสียงปรบมือให้พี่นัทและพี่ตี๋ด้วยค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ ยังไม่ได้เล่นเลยครับ ไม่ เพลงที่กระผมจะร้องต่อไปนี้ เป็นเพลงที่สบายๆมากๆเลย ใครร้องได้ช่วยร้องแล้วกันนะ
ร้องได้หลายคนแน่ๆเพลงนี้
ร้องได้แหละนะบรรยากาศสบายๆก็ผมก็เอาเพลงสบายๆมากัน
เรา
ครับเพราะว่าเห็นท่าทางแต่ละคนคงจะ อยากจะนั่งกันมากกว่า
<laughs> หนาวหนาวใช่ไหม
หนาวไหมครับหนาวไหมครับ
ไม่หนาว จริงดิ
เอา
<laughs>
ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื้นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใหญ่ที่ส่งถึงกัน
ไม่ว่าเราจะโชคดี หรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคน สนใจจะฟัง
เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ
มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจฉันยังมีเธอ
คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคนห่วงใยกัน
วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน
ช่วยกันร้องว่าฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนที่นี้ ยิ่งอยากได้ยินทุกเรื่อง
ราวเธอ อะไรไหม เธอสู้ไหว หรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนจะนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอยังอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน
คือคอนเสิร์ตคืนนี้จะเป็นชิลๆนะครับใครอยากให้เราร้องเพลงอะไรก็ request ขึ้นมาได้นะ
บอกได้นะถ้าเล่นได้ก็จะไม่เล่นนะครับ
บอกได้นะครับ <laughs> อ่ะ
อะไรอ่ะ ที่เตรียมกันไว้ โอ้ เขาบอกว่าขอ30ยังแจ๋ว อ๋อ50แล้ว เอาเพลงที่ผมเตรียมมาก่อนดีกว่า อันนี้เอาไว้ทีหลัง ใครเคยอกหักมั้งครับ คุณนัทเคยอกหักครับ
โอ้ยบ่อย
เป็นยังไงครับช่วงนั้นเป็นไงครับ
<laughs> ทำไมอะครับ
เป็นยังไงช่วงนั้น
ไม่เอาเราไม่อยากจำสิ่งที่ไม่ดี
อ๋อ
<laughs>
แสดงว่าช่วงนั้นนี่ไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหม
พยายามพูดเข้าเพลงมาก
อะไรครับ
ตีเคยอกหักป่ะ
ผมเคยอกหักหรือเปล่า โอ้โห เคยครับเคยทำไมไม่เคย อกหักจากพี่นัทน่ะ
เฮ้ย ทำไมไม่สารภาพให้เร็วกว่านี้ ดู ไปกันใหญ่
ก็เขาไม่รู้ไม่เห็นพี่นัทเคยมองเขาเลย
แอบมองอยู่ไกลๆทุกวันแอบมองอยู่อย่างนั้นทุกที เพลงเก่ามาก
เริ่มติดเลดบล็อกแบ็คแล้วนะครับ เมื่อกี้คุณโอ้โหพอพูดเรื่องเมื่อกี้คุณยุตินี่หูผึ่งเลย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ยังอยู่นะครับ อ่ะ
ฉากเก่าๆยังจำไว้ในใจ
<laughs> ตีอึ้งไปแล้วใหม่
ลืมเลยขอโทษขอโทษ
ฉากเก่าๆยังจำไว้ในใจ เคยรักเธอยังไง รักเธอดังเดิม ภาพทุกภาพยังตามติดอยู่ไม่หายไป เสียงหัวเราะเป็นความอ่อนไหว
เหน็ดเหนื่อย ไม่อยาก ไม่อยาก มันยังไม่พร้อมมีใครใช่ไหม
จะขอรอเธออย่างเดิม เธอ
อยากกลับมาไหม
กลับมาไหม
อยู่ตัวคนเดียวไม่
เหลือใคร
เหงาเกินไปบ้างไหม เธอ รออยู่ไม่ไปไหน
ไม่ไปไหน
ปล่อยให้เวลา
ผ่านฉันไป
เพราะลืมเธอไม่ไหวไม่ได้อยู่ดี สิ่งใหม่ๆไม่เคยเข้ามา คนไม่มีเวลาแม้นานยังไง แค่พรุ่งนี้วันเดียวที่ตื่นมาหายใจ และเพื่อพร้อมรอเธอต่อไป
เหน็ดเหนื่อยรู้ไหมไม่อยากเคลื่อนไหว ไม่อยากจะรักใคร มันยังไม่พร้อมมีใครใช่ไหม จะขอรักเธออย่างเดิม
เธออยากกลับมาไหม
กลับมาไหม
อยู่ตัวคนเดียวไม่
เหลือใคร
เหงาเกินไปบ้างไหม เธอ รออยู่ไม่ไปไหน
ไม่ไปไหน
ปล่อยให้เวลาผ่าน
ฉัน เพราะลืมเธอไม่ไหวไม่ได้อยู่ดี ความทรงจำที่ดีฉันขอให้มันไม่หายไป
แต่ว่าเธอคงลืมเมื่อเธอมีใคร
การเวลาอาจมีเงื่อนไข แต่แตกต่างจากใจของฉัน ที่จะรอเพียงเธอเหมือนเดิม
ยังรออยู่ไม่ไปไหน ปล่อยให้เวลา
ผ่านฉันไป
ฉันลืมเธอไม่ไหว ไม่ได้อยู่ดี